ตอนนี้ห้องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับผม
ดู เอ้ยเหนื่อยมากบอกเลย สุดๆ นี่ แต่ว่าสวยมาก อันนี้ก็ไม่ให้เอาทิ้งค่ะ เนี่ยเนี่ยนี่คือความภาคภูมิใจของพ่อกับแม่ค่ะ ทำกันเพื่อลูกค่ะ
โอเค Weeya ขาพร้อมยังคะ นี่วันเกิดน้อง Weeya ใช่ไหมคะ จะเซอร์ไพรส์วันเกิดน้อง Weeya ต้องปิดตาก่อน ปิดตาค่ะ ไปแล้วเดินไป
พร้อมยังคะหนึ่งสองสามอ่ะถอด
<laughs>
Happy Birthday ค่ะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ ชอบไหมคะ ชอบไหมลูก เป็นไงคะเซอร์ไพรส์ไหมลูก นี่แม่กับพ่อทำให้สุขสันต์วันเกิดนะลูก นี่คือของขวัญวันเกิดที่หนูอยากได้เลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูกอยากได้ไหม
ชอบไหม
ชอบไหมมีห้องส่วนตัวแล้ว
<laughs> นอนที่ไหนคืนนี้
คืนนี้นอนไหน
<laughs> อันนี้เอาอยู่ไหมเนี่ย
อันนี้เอาอยู่ไหมสไลเดอร์
ฮะ
ยังเอาอยู่เหรอคะลูก
<laughs> นี่ อันนี้ชอบไหมเนี่ย
อันนี้ชอบไหมลูกแม่ซื้อมาให้นี่ค่ะมีเก้าอี้ด้วย
อืมเปิดไฟก่อนสิเปิดไฟก่อนสิ
มีเก้าอี้ด้วย โอ้ย นี่แม่เอาอะไรขึ้นมาให้พ่อดูพ่อดูข้างบนด้วย อะไรคะ
อืม
อะไร ดาบพิฆาตอสูรอันนี้ยังไม่ได้ย้ายเสื้อผ้ามาลูกเป็นเสื้อผ้าเก่าอยู่แต่ว่าเดี๋ยวจะย้ายมาให้ค่ะเพราะว่าพ่อกับแม่ไม่ค่อยมีเวลาเดี๋ยวย้ายให้อีกทีนึงนะคะ ชอบไหม
นี่ตรงนี้ก็มีชั้น
นี่ตรงนี้เห็นไหมคะข้างบนเห็นไหม เห็นไหมลูก อันนี้ห้องหนูแล้วนะคะ นี่คือห้องหนูแล้วนะ แม่ทำให้แล้วนะ มีห้องส่วนตัวแล้ว
พ่อนอนด้วยได้ไหม
ไม่เอา
อ้าว
ไม่ไม่เอาไม่ให้นอน
อ้าว จะนอนคนเดียวเลยเหรอ ฮะ
อยากให้แม่นอนด้วย
อ้าว
เออ
อืม ผ้าปูสวยอ่ะ
ปูสวย
ใจ <laughs> บาย
บายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Weeya ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ